แข่งราคา คุณจะตัดราคา คุณจะลดราคานะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องมองนะ ต้องมองดูว่าสินค้าตัวเองอะตอบโจทย์ให้กับใคร คนกลุ่มนี้ต้องการก็คือความแบบความได้หน้าได้ตานะคะ
สวัสดีนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ มิลินจะนำกลยุทธ์ของร้านเบเกอรี่นะคะ ที่มิลินเห็นน่ะ ที่วันนี้มิลินไปสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยมาฝากกันนะคะ ว่ามันจะมีอะไรบ้างหรือว่าถ้าเกิดว่าใครจับกลยุทธ์นี้อยู่นะคะ ก็สามารถนำเป็นแบบอย่างนำเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก่อนที่มิลินมาวันนี้มิลินมาที่พัทยาใช่ไหมเสร็จแล้วว่า ในระหว่างทางทุกๆครั้งที่มิลินมาพัทยาส่วนใหญ่มิลินจะแวะที่วัดหลวงพ่อโสธรเนาะทีนี้พอเราแวะที่วัดหลวงพ่อโสธรแล้วสิ่งที่เราจะชอบซื้อกันก็คือว่าตัวนี้ เป็นเค้กมะพร้าวที่จริงๆแล้วอะที่กรุงเทพก็มีเป็นเค้กตัวนี้นะคะ coconut cake อ่าของเค้กบ้านอุ๋มกล่องนี้ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะคือมันเป็นมะพร้าวทั้งหมดแต่เขาก็มีหลายรสชาตินะคะมีแบบส้มกาแฟมีวานิลามีมะพร้าวใบเตยอะไรอย่างเงี้ยคือเขามีหลายอย่างแต่สิ่งที่มิลินจะบอกคือมิลินไม่ได้มารีวิวเค้กนะคะมิลินจะบอกว่า กลยุทธ์ที่เขาใช้ในการวางวางแผนตรงนี้นะคะซึ่งมิลินถือว่าค่อนข้างโอเคค่อนข้างตอบโจทย์ ความต้องการของลูกค้าเพราะว่าด้วยความที่หลวงพ่อโสธรน่ะสถานที่ที่คนไปเยอะเป็นสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างนี้นะคะมันก็ทำให้อะไรคะมันก็ทำให้คนซื้อง่ายแล้วซึ่งกล่องนี้นะมิลินจะเปิดให้ดูนะคะหนึ่งร้อยบาทได้มาห้าชิ้นแล้วดูเปิดข้างในดิเขาก็จะเรียงไว้อันนี้มิลินทานไปแล้วนะคะก็จะเหลือหนึ่งชิ้น ตกชิ้นละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทสิ่งที่มิลินเห็นเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่มิลินเห็นเกิดอะไรขึ้นมีอันนี้ด้วยนะอันนี้ก็ซื้อมา อันนี้กล่องนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทได้อยู่ที่ห้าอ่ะแปดชิ้น นี่เขาแพ็คแบบเป็นแบบเป็นแพ็คแบบ individual นะเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้เลยนะคะซึ่งตรงเนี้ย point ของเขาคืออะไร point ของเขาคือมันคือสถานที่ท่องเที่ยวมันคือสถานที่ท่องเที่ยวแล้วมันก็คือสิ่งที่คนไปเยอะสิ่งที่คนมามาเที่ยววันหยุดอะมาแวะไหว้พระหรือว่ามามาเที่ยวอย่างเงี้ยก่อนที่จะไปอ่าอย่างอย่างตัวมิลินมิลินจะแวะแล้วก็ต่อมาที่พัทยาใช่ไหมทีเนี้ยสิ่งที่สิ่งที่เขาทำก็คือว่าการที่เขาอะ กลุ่มลูกค้าเขาคือขาจรคือคนที่ชอบซื้อของฝากก็คือแวะมาซื้อของฝากก่อนที่จะกลับกรุงเทพหรือก่อนที่ หรือจะไปที่ไหนอย่างเงี้ยเขาเล่นสินค้าราคาที่แบบไม่แพงคนกลุ่มนี้ต้องการก็คือความแบบความได้หน้าได้ตาถูกปะความได้หน้าได้ตาความที่แบบเออมีการซื้อฝากมีการแบบเวลาที่เราจะซื้อของฝากใครอ่ะเราก็ต้องดูในเรื่องของแพคเกจจิ้ง นี่เห็นไหมดูดิแพคเกจจิ้งเขามีกล่องอย่างนี้ออกมาเราไม่พอด้านในก็คือแบบ แพ็คแยกด้วยอ่ะคือพอแพ็คแยกแบบนี้นะคะมันก็เกิดการที่เราถือไปฝากใครแล้วเราแบบมันดูไม่แย่เอาอย่างเงี้ยคือมันดูไม่แย่อะของฝากซึ่งร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยคนจะหยิบง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัดสินใจง่ายหยิบง่ายแล้วก็ จริงๆแล้วจะบอกว่าค่าแพ็กเกจจิ้งแบบเนี้ยกล่องแบบนี้แล้วก็แพ็คแบบเนี้ยเเขาน่าจะอยู่ที่น่าจะมียี่สิบบาทเลยนะมิลินว่าแพ็คแยกแบบนี้สิ่งที่มันมันไอ้นี่ก็คือมันมันค่อนข้างเสียเวลาใช่ป่ะเวลาใครสายขนมก็น่าจะรู้นะเวลาที่เรามาแรปมาพันมาอะไรที่มันแยกต่างหากอ่ะมันเสียเวลาขายเยอะอ่ะตรงนี้เขาน่าจะมีตัวที่เป็นเครื่องจักรเพราะฉะนั้นสิ่งที่มิลินจะบอกก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นราคาต่ำอ่ะคุณจะเล่นราคาถูกคุณจะขายแข่งราคาคุณจะตัดราคาคุณจะลดราคานะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องมองนะต้องมองดูว่าสินค้าตัวเองอ่ะตอบโจทย์ให้กับใครนะคะอย่างเช่นไซส์นี้ก็น่ารัก อันนี้ก็ร้อยหนึ่งก็คือซื้อฝากได้ง่ายๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มิลินจะบอกก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในจุดที่มันขายง่ายจุดที่คุณได้เปรียบในเรื่องของ location อย่างเงี้ยคุณเล่นเกมนี้ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่ในจุดที่ดึงปัญหาของลูกค้าได้อะค่ะถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าจะตอบโจทย์ใครทำขนมขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้วมันเหมือนกับคนทั่วๆไปอะแล้วจะมาขายพอขายคนเยอะด้วยความที่ตัวเองไม่มีจุดดีจุดเด่นเลยก็ต้องลดราคาลดราคาแข่งกับคนอื่นนั่นเองนะคะแต่ว่าการลดราคาแล้วดันคือไม่มีจุดเด่นคือเขาเด่นเขาเด่นเรื่องสถานที่ถูกไหมเขาน่าจะเด่นเรื่องของเอ่อการที่แบบมีเครื่องจักรมิลินว่าเขาน่าจะใช้เครื่องจักรแพ็คนะไม่น่าจะใช้คนแพ็คเพราะว่า ผลิตขนมออกมาอย่างเงี้ยก็คือถ้าแพ็คแยกแบบนี้ค่อนข้างเสียเวลาแล้วซึ่งตอนเนี้ย การแพ็คอย่างเงี้ยคือหนึ่งคนจะแพ็คได้กี่ชิ้นเดี๋ยวนะ เนี่ยเขาแพ็คแบบค่อนข้างโอเคเลยนะ แพ็คแยกหนึ่งต่อหนึ่งเลยอะคือร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยคือค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะสำหรับมิลินนะคะมิลินมองว่าเพราะว่ามิลินเป็นคนเอ่อเป็นเป็นร้านเค้กไงมิลินกว่าจะได้แบบ กว่าจะได้เค้กออกมาชิ้นหนึ่งอะแต่อันนี้เขาเน้น mass พอเน้น mass ปุ๊บก็ต้องเน้นปริมาณ mass ก็คือปริมาณเยอะๆถูกไหมพอปริมาณเยอะๆนะคะมันก็ทำให้คือคุณต้องมีจุดแข็งในเรื่องของการขายคือการปล่อยสินค้าให้เร็วเพราะฉะนั้นใครที่เล่นเกมราคาถูกนะคะถ้าเกิดว่าคุณปล่อยสินค้าได้ไม่เร็วอ่ะคุณก็จะทำให้คุณไม่ได้ไม่ได้เปรียบเอางี้ไม่ได้เปรียบในเรื่องของการแข่งขันซึ่งมันทำให้เราก็จะขายยากขายขายยากนั่นเองนะถ้าเกิดว่าราคาต่ำแล้วเราไม่มีจุดดีจุดเด่นของเราเองอะค่ะเพราะฉะนั้นคนที่ออกมาเล่นเกมนี้นะคะคุณต้องมีจุดดีด้วยนะจุดดีในเรื่องของหาวัตถุดิบได้ถูกหรือเปล่าหรือว่ามีที่ทำเลที่คนอื่นไม่มีหรือเปล่าอย่างเช่นตัวเนี้ยเขาอะอยู่ทำเลคือที่ติดกับวัดหลวงพ่อโสธรเลยคนออกมาซื้อของฝากอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างง่ายคือบางมันมีตลาดแหละมันมีตลาดที่สามารถซื้อของฝากได้แต่มันก็จะเป็นพวกแบบ สายแบบขนมจากเหรอที่มันเป็นขนมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นแบบพวกของดองของเอ่อกุ้งแห้งอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีอ่ะคนไม่ได้อยากจะถือแบบนั้นไปไงบางคนที่อยากจะถือแบบสินค้าที่แบบดูสวยงามดูดีหน่อยถือไปฝากเพื่อนๆในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาที่ร้านนี้กันนะคะซึ่งร้านเนี้ยมันอยู่ติดกับวัดหลวงพ่อโสธรเลยซึ่งเขาก็ขายดีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็คือเขาก็ positioning ตัวเองในเรื่องของการขายขนมฝากซึ่งพอซื้อฝากคนอื่นอ่ะมันก็ทำให้คือเอ่อเป็นการแบบได้หน้าได้ตาอย่างเงี้ยเขาก็ไปเน้นเรื่องของ packaging นั่นเองนะนี่เลย เกิดว่าคุณโฟกัสอย่างเงี้ยกับกลุ่มที่เป็น high-end หรือกลุ่มที่แบบราคาแบบจับต้องได้อย่างเงี้ยก็คือต้องต้องโฟกัสกับกลุ่มนั้นอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เราพูดเรื่องอะไรที่มันเป็นคอนเทนต์อ่ะมันจะได้ดึงกลุ่มนั้นเข้ามาได้นะคะอย่างตัวอย่างสมมุติร้านของมิลินนะมิลินโพซี เขาเรียกว่าอะไรมิลินจับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย high-end นะคะเพื่อที่จะเอ่อเราจะได้ทำงานแบบน้อยชิ้นอย่างเงี้ยนะแต่ว่าข้อเสียของตรงนี้นะคะก็คือว่าเราต้องลงรายละเอียดมากๆนั่นเองนะก็คือต้องตอบโจทย์เขาให้ได้ต้องเพิ่มมูลค่าสินค้าของเราให้ได้จริงๆนะเขาถึงจะยอมจ่ายนะคะโอเคเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้แบบว่าเอ่อไม่ได้ไม่ได้จับกลุ่มแบบเดียวกับมิลินนะคะก็อาจจะเอ่อไปดูว่าณตรงนั้นนะตัวเองมีจุดดีจุดเด่นอะไรแต่อย่าลืมนะว่าสินค้าอย่าลืมนะคะว่ามันต้องมันต้องทำไมมันต้องตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ตอบโจทย์ยังไงก็คือแก้ปัญหาลูกค้าได้นั่นเองนะคะอยู่ร้านเค้กนะคะแล้วซึ่งแบบว่าถ้าเกิดว่าคุณจับกลุ่มไหนอ่ะคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจับกลุ่มไหนคือทำเค้กออกมาได้อ่ะมันโอเคแหละแต่ว่าทำเค้กแล้วเค้กของคุณอ่ะตอบโจทย์ใครอันนี้สำคัญมากๆเลยก่อนที่เราจะผลิตสินค้าก่อนที่เราจะทำธุรกิจนะคะสิ่งแรกที่สำคัญเลยคือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราเนี่ยคือกลุ่มเป้าหมายของเรานี่คือใครนั่นเองนะคะโอเคนะวันนี้นะคะมิลินไปแล้วนะเราก็พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะหวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็เจอกันครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ